สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับแม่นางตองอู ลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เก็บข้าวเก็บของเข้าในห้องแล้วค่ะพี่น้อง <coughs> พับที่นงที่นอน เอาพัดลงพัดลม เอาชงเอาชุด เก็บเรียบร้อยแล้ว พบพ้อกันใหม่ สถานการณ์บ้านเมืองยังไม่ปกติ รอทางผู้ใหญ่เพิ่นประชุมแล้วก็ทักหาว่าจะเอาอย่างไร พี่น้อง เก็บข้าวเก็บของแล้วเรียบร้อยแล้ว ลังก็เอาไว้ในห้องเรียบร้อยแล้ว ชุดก็ซักเก็บตากไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมจะเดินทางกลับชุมแพค่ะพี่น้อง คิดฮอดคิดถึง แฟนคลับแฟนหมอลำ คิดฮอด <laughs> โอ้ย อย่าโดนเด้อ ภาวนาอย่าให้อีกโดนพี่น้อง พบพ้อกันพี่น้องค่ะ ล็อกห้องเตรียมของ กะสิกลับชุมแพค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็จะกลับชุมแพ ล็อกห้องล็อกหยังไว้เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อย ล็อกห้องล็อกอะไรเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ไป ไปอำลาพาจากเมียว บ่กลับบ้านเตอ เตอ โอ้ ได้รถไปออกรถเตอ โอ้ ออกรถใหม่ ออกอยู่ไสล่ะ ออกอยู่ไสล่ะ โอ้ เอา กลับก่อน กลับบ้านก่อน ไปแล้ว กลับชุมแพแล้ว สถานการณ์คลี่คลาย สถานการณ์อันปกติค่อยสิกลับมา รอผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นโทรหา ครับพี่น้อง ยายปรวง กลับแล้วนะ ยายปรวง
ใส่เอฟเฟกต์ก่อน
ใส่เอฟเฟกต์ ยายปวงกำลังจะทำคลิปบอกพี่บอกน้อง หันหน้ามาดู อ้าว เว้ากับคนมาหันหลังใส่
เอาขั้นเอฟเฟกต์
<laughs> ใส่ฮอดดนตรีเต
เออ
เอา กลับแล้วเด้อยาย
จ้า
มีหยังก็โทรหาเด้อ คันนั้นบอสเพิ่นสิเฮ็ดหยังอันนั้นก็โทรหาเด้อ
จ้า จ้า
ทักหา ทักหาแต่เว็นๆ อันนั้นสิได้มา อันนี้คือช่องยายป่วงตีนเปิมนะครับพี่น้อง ยายป่วงตีนเปิม Official
ลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official มีแต่ลำเพลิน Official เบิดยายป่วงตีนเปิม ลำเพลิน Official ตองอู ลำเพลิน Official ปุ๊กลุก ลำเพลิน Official กันชัย ลำเพลิน Official แม่บุญ แม่บุญ ลำเพลิน แม่ครัว Official <laughs> พ่อ
แม่บุญช่องคลอดค่ะ มีช่องคลอดนะ
ฮะ
ยังไม่มีช่องค่ะ มีช่องของตัวเองอยู่ค่ะ
พ่อ กลับแล้วเด้อ มี จ้า จังใดก็อันนั้น ค่อยอันนั้นทักหาโทรหาเอา
ไปทุกอย่าง
จ้า
หวังว่าจะดีขึ้นหลังปีใหม่
จ้า
โทรหาแม่ได้หรอ
จ้า
โทรหาเด้อแม่
เออ
แล้วล่ะเรื่องแม่น่ะ
อันใดก็
แม่โทรหาอยู่แล้ว โทรหาแม่แหนมแน่
จ้า ก็คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คน
แม่โทรกวน
ที่จริงก็บ่ ที่จริงก็คันว่ามื้อสองมื้อก็บ่อยากกลับดอก แต่ว่าอันว่าได้ยินว่ามันหลายมื้อ แต่มันบ่มีกำหนด เฮาบอกบ่ถูก ก็คือกลับไปตั้งหลักอยู่บ้านก่อน เออ
ไปทำใจอยู่บ้าน
จ้า ไปทำใจ
มีอันใดก็กินอันนั้น
จ้า มีอันใดก็กินอันนั้น นำฮั้วนำสวน มีผักมีหญ้าก็กินอยู่บ้านอยู่ซองเฮา เออ เจอเหตุการณ์ปกติเฮาก็ค่อยมาค่อยว่ากันใหม่เนาะ
การเดี๋ยวฟัง
หาได้ก็ได้กิน หาบ่ได้ก็ได้กิน
จ้า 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 จะไปเป็นจังใดจังใดก็ติ
ทางมาบ้านก็อยู่ทางเดียวกันบ่ละเฮาก็ได้
จ้า ชุมแพหนองบัวแดงติ
แม่น บ่สิออกไปเส้นนี้ ออกไปหนองเรือวัน
อ๋อ ออกไปเส้นหนองเรือ
มันก็พอกันเด้เนาะ
จ้า
กับหมู่กับไปชุมแพก็พอกันเด้เนาะ
หนองบัวแดงสิไกลกว่าอยู่
ชุมแพไกลบ่แม่น เข้าไปนี่ ออกจากหนองเรือไปบ้านแท่นมัน 20 โลเนาะ
จ้า
จากบ้านแท่นไปภูเขียวก็ 40 โลเนาะเว้ย ทางชุมแพไกลกว่า พอออกจากหนองเรือไปชุมแพ 40 โลมัน
บ่ พ่อก็ลัดขึ้นเส้นนี้เลย พ่อลัดขึ้นเส้นอันนั้น หนองเรือ หนองเรือส้นออกแก่งเกะลัดออกอันนั้นวังสามหมอนี่เลย
บ่แม่น คันแม่นสมมุติว่าไปชุมแพมันสิไกลกว่า มันไกลกว่า
แต่ว่าคันไปพุ้นเข้าชัยภูมิก็มีคุณค่าส่ำกัน แต่ว่าคันไปเขตชุมแพเกษตร ภูเขียว เส้นภูเขียวสิฮอดไวกว่า
แม่นอยู่ ทางดีกว่า
เข้าชุมแพแล้วก็ยาวเข้าอันนั้น เข้าภูเขียว ภูเขียวแล้วก็พุ่งตรงพุ้นเลย มันบ่อ้อมชัยภูมิแหม กลับบ้านแล้วนะ
เอ้า ไสว่าสิอยู่นำกัน
เอาอัน มื้อแลงอันสิไปพบพ้อปะหมู่พวก เพราะว่าไปให้กำลังใจทีมงานหนึ่งในสยาม ทีมหนึ่งในสยามเพิ่นเปิดวง ก็เลยอันนั้นว่านั่น อันนี้ คันมันส่งเบิ่งว่า ส่งเบิ่ง เฮาเบิ่งแล้วนะว่า มันเป็นตายาวแหม มันเป็นตาละอีกหลายมื้อจังซี้นะ คันมีหยังก็สิให้นั่น ทางแม่บุญ ทางยายปวงหั่นล่ะโทรหา จ้า เนาะ
บ่เป็นตารู้ตนแท้
เอากะรู้ตนตัว เบิ่งเนี่ยสิกลับบ้านบ่อยากกลับเด้อนี่ คันมีงานบ่อยากกลับเด้อนี่ เบิ่งเนี่ยซักผ้าซักแพรเรียบร้อยเบิดแล้ว เห็นบ่นี่ มีแต่สิอันนั้น เตรียมพร้อมออกงานแม่นบ่แม่ ทำความสะอาดแล้วแม่นบ่
แม่น ว่าซักกันมื้อสองมื้อมื้อสี่เฮาก็สิออกงาน
เออ แม่น ที่แรกคิดว่าเฮามาแต่จากพัทยาแล้วแม่นบ่ ส่งทางเรียบร้อยแล้ว เฮากลับมาพี้ปึ๊บ
กลับมาพัก
เออ เฮาสิได้ไปเล่นจักมื้อสองมื้อแม่นบ่ มาพักอยู่นี่จักมื้อสองมื้อ แล้วเฮาก็สิได้เล่นงานต่อแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่า
แม่น
แม่นเนาะแม่ งานเจ้าภาพเนาะ วันที่ 26 27 บัดนี้ 26 27 ก็เห็นว่าเพิ่นโพสต์ลงแล้วว่า ยกเลิก ยกเลิกจังซี้นะ ถ้ายกเลิกอัน 4 มื้อ 5 มื้อก็บ่เป็นหยังเด้ แต่ว่าเป็นอาทิตย์เนี่ยมันก็คือหลายมื้อแม่นบ่ล่ะแม่ กลับไปตั้งหลักอยู่บ้านเฮา แล้วก็มีหยังก็ค่อยให้บอสลาวโทรหา
เพิ่นก็สิตามอยู่ดอก คัน
จ้า มันบ่ยากดอก
คันว่า เออ เฮาไปได้แล้ว เพิ่นก็สิตามเบิดซุคนนั่น
เพิ่นก็เป็นห่วงลูกน้องเบิดซุผู้ซุคน แล้วบ่มีหัวหน้า เพิ่นคิดหนักกว่าเฮาอีก หัวหน้าเพิ่นแฮ่งรับภาระหลายกว่าเฮาอีกเนาะ
เฮายังว่าครอบครัวหนึ่งก็สี่คน ห้าคนยังหลาย จ้า ของเพิ่นเป็นร้อย
ของเพิ่นเป็นร้อยกว่า จักผู้นี้ผู้นั้น จักร้อยพ่อพันแม่มาอยู่นำกัน จักผู้นี้สิเป็นจั่งใด จักผู้นั้นสิเป็นจั่งใด เออ ก็เบิ่งแยงกันนั่นเอา แนวอยู่แนวกินเพิ่นก็นี่ แม่บุญเพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้แล้ว สั่งเพิ่นก็บ่ไปสีข้าวมาไว้เนาะ ซั่น
ให้พ่อไปเอาข้าวเมื่อวานเนี่ย
ซ้อเพิ่นก็เป็นห่วงลูกน้องหลาย กับอันบอสเพิ่นก็ได้ ก็ไปสีข้าวมาไว้ตั้งหลาย พวกจักว่าซอกจักสอบ
ว่าเตรียมลงไปอันวันที่ 26 5 26 ซั่นเด้ ก็ยิงยาวซั่นเด้
จ้า
สีไว้ โอ้ย มันระบบ
ผู้ใดสิมาอยากแคนเซิลงานเนาะ งาน ถ้ามีงานก็มีเงินแม่นบ่ เฮาก็ต้องอยากเฮ็ดงานเนาะ เมื่อสถานการณ์มันเป็นจั่งซี้ เฮาก็ต้องยินดีแล้วก็ทำใจกับมัน
ทำใจอยู่ตองอู บ่ทำได้ก็กลับมาแวบมาคิดอีกคือเก่า
บ่แม่น คือกันตั๊วแม่ หนูก็คือกัน ไปอาบน้ำแล้วว่าทำใจสระผม เออ สิกลับบ้านก่อนนะ ทำใจนั่งตั้งโดน จนว่าผัวถามว่าสิกลับอยู่ติบ้าน กลับบ่ มึงสิกลับบ่ ผัดว่า สิกลับบ่นี่ สิกลับบ่นี่อยู่ แบบว่าเฮาเป็นแบบว่า
ใจหายอยู่เด้
ใจหายสองจิตสองใจว่าสิจั่งใดจั่งใด
บ่โดนคือหากร รับรองได้ คราวเดียวมันก็นั่นได้ดอก ก็สิเอิ้นกันคือเก่าล่ะ แค่ระยะนี้แหละ ระยะนี้ล่ะ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ล่ะ
ผู้ใดก็นั่งโงยงงเบิด ถ่าแต่คำตอบแม่นบ่ ผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้คำตอบเฮาอยู่ เพิ่นก็รอเคลียร์นั่นเคลียร์นี่ ซั่วเพิ่นสิเคลียร์ได้
เป็นทาง
แต่ว่าแม่นเฮาก็ใจจดใจจ่อ เอาจั่งใดคันว่าปึ๊บปั๊บนี่ เฮาก็คือเพียบพร้อม 24 ชั่วโมงมาได้เลย เว้าปึ๊บมาปั๊บเลยล่ะ
เออ สแตนด์บาย
เออ สแตนด์บายไว้เลย ทุกเวลา โทรไปตี 1 ก็มาตี 1 โทรไปตี 2 ก็มาตี 2 สแตนด์บายไว้ตลอด เพราะเฮาต้องอันนี้อยู่แล้ว เฮาสิอยู่จั่งใด กินจั่งใด แม่นบ่ล่ะ สิ้นเดือนกับแต่สิ้นใจ รายจงรายจ่ายก็ต้องเยอะ เฮาก็อยากมีงานเนาะแม่เนาะ บ่มีผู้ใดว่า โอ๊ย อันหยุดก็คือหยุดยาวหลุดเบิด บ่มีความคิดในจุดนั้นเลย คือแบบว่างาน ว่างานปึ๊บนี่ คันว่าเฮามีงานนี่ คันว่าสิเริ่มแสดงนี่ ให้แต่งหน้าแต่ 6 โมงก็แต่งได้ เพื่อสแตนด์บาย
ออกงาน
ใจได้ออกงานเต้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อยากเห็นพี่อยากเห็นน้อง อยากเห็นแฟนคลับ อยากเห็นเอฟซีหน้าเวที อยากให้เพิ่นมาม่วนมาซื่นนำเฮาแม่นบ่ล่ะ
แม่น
อ่ะ ไปแม่
ทางลงไปให้
จ้า
ทางปลอดภัยได้อลูก
จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่บุญเด้อ ยายโยด ไปแล้วเด้อ จ้า อันไหนแม่ปวงว่า
ผู้อยู่ให้มีชัย ผู้ไปให้มีโชค
ว่า
มีชัย ผู้ไปให้มีโชค
จ้า ขอบคุณค่ะ คือกันเด้อ ยายปวงก็คือกัน จ้า ปานว่าเฮามาลากัน ปานว่าสิจากกันไปเป็นปี
พ่อว่าอันได้เลขโทรมาบอกเลยเด้อ
จ้า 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 ผู้ใดก็ถามแต่เรื่องเลข
ฝันแล้วเด้อ ฝันแล้ว 450
หยุดค่ะ ซื้อเลย ทะเบียนรถเจ้าบ่ออกงวดนี้เตรียมโตโลด ออกแท้แน่นอนฮะ
ขอสามตัวเด้อ
ได้แล้ว 153 153 เด้อพ่อ เอาเลย ซื้อเลยค่ะ
แล้วพ่อเห็นสิเด้อ
จ้า
บอกก่อน พ่อเห็นเต่าอ่ะ
จ้า
เต่าเข้าบ้านพ่อยุทธไหม
4 เข้า 4 กับ 3
เต่าเข้าบ้านพ่อยุทธ
ซื้อไว้ ผีบอกหน คนบอกขึ้น 43 34 53 35 อ่ะ
สู้งวดเลยแล้วค่ะแม่
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมาสิ อันนั้นนี่ ซอสิฮอดบ้านปะ เตรียมตัวกลับบ้านกลับซอง อำลาพาจากกันพี่น้องค่ะ ปะ โชคดี เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ กลับชุมแพแล้ว เดี๋ยวเหตุการณ์ปกติเรามาเจอกันที่บ้านแพงนะคะ สแตนด์บายไว้ทุก 24 ชั่วโมง มีอะไรกะเป็นกำลังเชียร์กำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ คนไทยไม่ทอดทิ้งกัน เอาไว้ส่ำนี้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ พบพ้อกันในคลิปต่อไปคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หน่อยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะ